เปิดดูนะครับ อาการคือไฟเข้าแต่ไม่มีเสียงนะครับผม ผมได้ รื้อออกแล้วนะครับฝาฝาด้านบนนะครับผม ต่อไปเราก็เช็คที่ ที อาร์ หรือทรานเตอร์นะครับผม ส่วนตัวนี้ก็ต้องขันออกด้วยนะครับผม แจ็คลำโพงนะครับผม ขันออกแล้วนะครับเพราะว่ามีน็อตยึดอยู่ด้านล่างเอ้ยด้านด้านหลังอีกสี่ตัวนะครับผม ออกเลยนะครับ แล้วก็ ลอย ที อาร์ ออกมาเช็คเลยนะครับเพื่อความ สบายใจของเราทำง่ายๆถอดปลั๊กไฟออกก่อน ถอดออกมาครั้งละตัวนะครับผมอย่าถอดมากมันจะ หลุดออกจากซิงค์นะครับผม หลุดออกจากแผ่นวงจร โอเคนะครับ ผมถอด ตะปูออกเลยนะครับผมตะปูเกลียวออกเลย เราจะเช็คด้าน A หรือด้าน C ก่อนก็ได้นะครับ ผมจะมีแผ่นกันช็อตทุกตัวนะครับ เราก็วางไว้ก่อนนะครับ ออกเลยนะครับทั้งสองตัวนี้ ครับผมแล้วก็มาเช็คกันเลย นะผมมันจะมีเลขโค้ดระบอกด้วยนะครับ พี เอ็น พี นะครับผม พี เอ็น พี กับ พี เอ็น พี กับ N เอ็น พี เอ็น นะครับผม ถอดออกเลย ทั้งสี่ตัวก็ได้นะครับเอาเลยออกเลยนะครับ แล้วก็มาเช็ค ที อาร์ ด้วยกันเลยช็อตกี่ตัว ครับผมตั้งมิเตอร์ที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับผม จะวัด C ก่อนนะครับ C หรือ D ครับก็แทนกันได้ครับผม C กับ D แทนกันได้นะครับผม ก็จับขา B เลยนะครับ เช็คครับผม ครับขึ้น ขึ้นครับผม สลับไปขา C นะครับ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วก็สลับไปที่ขา E นะครับผม กลับไปที่ สิบ เค เอ็กซ์ สิบ เค นะครับผม สังเกตไหมครับเข็มจะขึ้นสูงนะครับผม แปลว่าตัวนี้จะมีปัญหานะครับ ตัวนี้ก็เช็คเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ จับไปขา E นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับ เอ้ย เอาไปที่ สิบ เค นะครับ ช็อตนะครับ ช็อต ครับผม เมื่อกี้นี้ผมปรับมิเตอร์ไม่ถูกนะครับผม ครับผม เสียนะครับ สองตัวนี้ ตัวนี้จะวัดต้องสลับสายนะครับผม เพราะว่า มันจะเป็น A นะครับ ตัวนี้ จับเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ ถ้าเราหันไปจับขา E ปรับไปที่ สิบ สิบ เค นะครับ ครับ ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ครับผม ไม่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะครับผม ตัวที่สี่ครับผม จับเหมือนเดิม ปรับไว้ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับผม เช็คครับ ไม่เอ้ยขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ จับไปขา E ครับผม ปรับไปที่ สิบ เค นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ คือ สองตัวนี้จะใช้ได้นะครับผม เราก็ เก็บไว้ถ้า หาตัวใหม่มาแทนตัวที่มันเสียสองตัวนี้นะครับ จะเป็น D หรือ C นะครับ ตัวนี้ผมได้มาก็เป็น C ห้า สองศูนย์ศูนย์ ครับ ห้าพันสองร้อย นะครับ C ตัวนี้ ครับผมได้มาสองตัวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ผมเป็นคนดี กลับมาจะสิ้นปี ผมอย่าลืมแผ่นกันช็อตใส่ด้วยนะครับผม จะไหลขาไหลลงไปเลย ผมก็ขันแน่นๆนะครับผม ครับผม ผมส่วนตัวนี้ผมใส่แผ่นกันช็อตเข้าไปแล้วนะครับผม ขันน็อตเลย ครับผม โอเคครับ ครับตัวนี้จะเป็นดีนะครับ ใส่เข้าไปเลย ตัวที่สองก็ด้านนี้นะครับผม ผมละข้างนะครับ ใส่จับทางนี้ต้องจับให้ถูก ครับผม เดี๋ยวผมหาแผ่นกันช็อตก่อน ส่วน ที อาร์ อย่าพึ่งบัตรจีนะครับผม เราต้องเช็คดูว่า เสียงอาการเสียงใดมันบี้หรือเปล่า เราถึงต่อเข้านะครับ ทุกตัวนะครับต้องเช็คให้ดี เผื่อมีอุปกรณ์ตัวอื่นช็อตมันก็เสียอะไรเปล่านะครับผม เราต้องทำความสะอาดให้ดีๆ ก่อนที่จะ ครับผม ต้องเตือน ตัวนี้ด้วยนะครับผมเช็คขยายต้องใช้หูแร่ฟังนะครับ จับดูสัญญาณภาคได้นะครับผม ครับ มีเสียงนะครับ ครับผมมีเสียงนะครับ ครับเรามาต่อ ที อาร์ เข้าเลยนะครับ ครับผมทำความสะอาดก่อนนะครับ ลองครั้งเดียวก่อนนะครับผมข้าง ใดข้างข้างนี้ก่อนนะครับผม ทดสอบเลย ทดสอบเลย ครับผมมีเสียงแล้วนะครับ มีเสียงแล้ว ครับผมข้างขวาผ่านไปก็ต่อด้วยข้างซ้ายนะครับ ทำความสะอาดเลย ครับผมฟังข้าง ซ้ายเลยครับ เปิดสวิตช์ ครับผมดังนะครับ หาสายลำโพงมาลองกันเลยครับ ทดสอบเสียงเลยครับผมทดสอบกันเลยนะครับ
ฮอดเมษา สงกรานต์ปีใหม่เฮา ใกล้เดือน ฝนตกฟ้าห้อง โอ้นาน้อง
ครับผม วิดีโอนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม คลิป ซ่อมขยายนะครับผม ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแหวงด้วยนะครับผม สวัสดีครับ